ครับ
กดแล้วครับผม
ไปแล้วนะครับ น้ำเอาอะไรอ่ะ
ทำไมลูกมันใหญ่จังอะ โหลูกค้าดูดิ พอปลดล็อกแล้วอืดขึ้นมาอีกโอ้โห
เสื้อกีฬา
ว้าย มันลื่นนะตัวเนี้ยอุ้ย
โอ้คุณตะเก็ดมาแล้วจ้าเอาพูดไม่ต้องพูดนะ
อ่ะ พูดไปเถอะเราพูดกันมาถึงไหนแล้วพี่บอยเอาอันนี้ให้พี่หน่อยจ้ะ
บิดตัวนี้ละ
พี่ชื่ออะไร อ่ะเสื้อกีฬาลูกค้าเสื้อกีฬาป้ายวิวค่ะ
พุทธเกตนี่
พุตุเกต
พุทธเกต โอ้ปวดหัว
เอาหุ่นทรายมาเอาหุ่นทรายมาลูก เอาหุ่นผู้ชายมาเอาหุ่นหญิงไปเก็บ
โคลัมเบีย
คืออะไรวะเออโสภารู้เอาไปโหลดเอา กลับตะเข็บเด้อ
โปรตุเกสไง แบรนด์ฟุตไอบอลโลก อีดาน
น้องอดีตค่ะอดีตเราพูดตัวย่อมัน
นะ
ไนท์เฉยๆอย่างเงี้ยอดีตอย่างเงี้ยเออเนาะ เราอาจจะไม่โดน
พอลืมตัวเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นน่ะพี่
หรือเปล่าวะ แม่กระตุกเหรอกระตุกวะ
จะไปดีป่ะ
เหรอ
พี่สวยมาก
เน็ตกากไหมอะ พี่ดูดิว่าเป็นที่เครื่องเองหรือเป็นที่เครื่องพี่
แฮ่
อดีตค่ะอดีต
บ้าอันนี้บ้าใช่ไหมบาลาน
นิวค่ะนิว
เอานิว ดูบ้าบ้า นิว
น้องเป็นเนื้อไนลอนนะคะลูกค้าเสื้อกีฬาเนาะ
ใช่เสื้อกีฬาเลย
เสื้อกีฬานะคะญี่ปุ่น
เสื้อกีฬาล้วนเลยนะ
สะอาดแน่นวล
ไอ้
ยิว อะไรมิซูโน่ค่ะลูกค้าพูดแล้ว
เนี่ยพูดเต็มอีกแล้ว
อ่านแล้วก็เนี่ยก็ตักต่อล่อขนาดนี้
<laughs>
โอ้ตลกจะให้พูดอะไรวะ
พูดไปเถอะนะพี่นะ
ลูกค้าสวยมาก
เรายังไงเราก็ไปแล้ว ไนกี้เอาไปแล้ว
คือ ความใหม่ให้สังเกตที่สกรีนแม่สกรีนแน่นตึงก็คืองานอันตัวอื่นก็คือใหม่แน่นอนอ่ะจับตะเข็บไปอีก
มาถึงขนาดนี้แล้วไปแล้ว
มิสุอีกแล้วมิสุค่ะ
อุ้ย สวยมากอันไหนนี่เหรอ
ชัดเจน เนี่ย
อ๋อ
แขวนอะไรมั่งไม่แขวนก็ไม่รู้เนาะคือเนื้อกีฬาพี่จ๋า
สวยมาก
ดูที่ความสะอาดดูที่แบรนด์ของเขาเนาะแบรนด์เยอะอยู่นะ
แมงปอ ซิกแมงปอ
จำนวนประมาณตีเลยนะคะลูกค้ารวมชายหญิงประมาณ280ตัว45กิโลซื้อ2ลด500ซื้อเยอะลดเยอะบอกมาเลย
โอ้ อะไร
ไนท์ค่ะไนท์
ไม่ใช่
ใช่ ใช่นี่ไงไนท์กับตะเข็บไงเขาอาจจะทำเป็นแบบรูปแบบของเขาอย่างเงี้ย โชว์ไปเลยตัวนี้เสื้อกีฬา
โอ้
ใครรับตัวรีวิวแจ้งได้เลยบอกเลยว่าตัวสโมสรสโมเสริญอะไรดูไม่เป็นแม่ดูเอาโหลดอะไรอ่ะมา
อาดัก นี่ อันนี้ไง อะไรวะ
เอาเลยเอา
ไม่รู้อะไรอ่ะ
สโมสรอะไรคะพี่จ๋า
นี่ไง
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เป็นไฟนี่ไง
กาก้ากาก้าเลดี้กาก้าเหรอ
เฮ้ยนี่กากาทำไม 2012
อะไรกาก้า ต้องรู้จักว่าพี่ต้องไม่ดูตัวนี้
รู้
กาก้า
รู้จักแต่เลดี้กาก้า
เสื้อกีฬาสวย
กากาสมัย2012อ่ะอยู่กับโรนัลโด
ป้ายอะไรพี่โต้งป้ายนิวใช่ป่ะ
อยู่กับโรนัลโดทีมอะไร
สวยนะเสื้อสวยนะครับ
ตอนอยู่เรอัลมาดริด
มีตัวนี้ด้วยค่ะเบสบอลด้วย
มาญี่ปุ่นมันจะใหม่
เออใหม่สวยด้วย
ใหม่ เบสบอลค่ะอุ้ยหล่อจังเลยเอาหุ่นมาใส่หน่อยได้ไหมหุ่นทรายมาหุ่นทรายมาครับผม
ข้างในข้างในข้างใน ข้างในแปะบอสอัพโต
เสื้อ
มาหมดเลย
ผ้าเนี้ยใส่ดีไม่ร้อน
อยู่นี่ตรงนี้กันหมดนี่
ผ้ากีฬาใส่ไม่ร้อน
พี่ตัวเล็กไปไหนแล้ว
ไปจำไม่ได้แล้ว
ผ้าใหม่นะผ้าสวย
นึกไม่ออกว่าแบรนด์นี้
พี่ไพฑูรย์ไปไหนอะ
ไป หมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้านพฤกษา84หลักสองนี่เองครับใกล้ๆขาสั้นป้ายม้ากระสอบขาวกับว่ายน้
พูมาพูมา
อ๋อ
ำว่ายน้ำจับมือ
อันนี้แบรนด์
ผ้าสวยจังเลย
อันนี้น้องโอ๋
อันนี้เหมือนพวกเสื้อกีฬาแอร์
ส่งงาน
ไนกี้นี่ไนกี้น่ารักมาก
กินนิ้วอ่ะ สวยมาก
เป็นเงินไม่ต้องยกเยอะ
ไนท์ค่ะไนท์
ไม่ทันแล้วพี่ ไปเยอะ ไม่ทันแล้วไปตั้งเยอะแล้วแต่มันสวยมาก
โยค่ะโยเน็กนะคะอันนี้แบรนด์ของแบตดีแบต
มันใหม่จริงนะพี่เหมือนพี่มินเขาพูดไม่ผิดหวัง
ลูกค้าบอกมาว่าใหม่มากก็เลยเปิดขึ้นมา
ไนกี้นี่ของแท้เลยใช่ไหม
ใช่ครับของแท้
ใหม่ค่ะเรามีความใหม่
แต่เขาพูดมาหวานมาวันนี้ซะด้วย
ใส่ดีเสื้อ
เหมือนรู้ว่า
นี่ก็
ไนกี้
มิซูโน่อีกแล้วลูกค้ามิซูโน่ปักค่ะ
วาวุ่น เนี่ยไม่
มิซูโน่ญี่ปุ่นฮิตมาก
เทสลาเปล่าพี่
ชอบแบรนด์นี้มากอะไรเทสลามันลด ฮัลโหล น้องเป็นญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นการที่มีภาษาญี่ปุ่นไม่แปลกเลยเสื้อมันลื่นเด้อ จำนวนเนี่ยเผลอๆ
กระสอบเท่าไหร่ครับ
ตัวรีวิว58ค่ะ 5,800 กระสอบใหม่ 6,000 ซื้อ2ลดอีก500แชมเปี้ยนค่ะ ลูกค้าไอตัวไหนที่มันเป็นสโมสรอะ
อ้าว ไม่รู้
ฟุตบอลพี่ดูเอานะหนูดูไม่เป็น
บางอันก็รู้แมนยูรู้
ที่หนูเงียบๆอะคือไม่รู้จัก รู้จักแต่ยี่ห้อเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร
รู้จักแมนยูอย่างเดียวนะพี่
มีกางเกงสปอร์ตกีฬาชายหญิงไหมครับ
มีค่ะ
มีจ้ะ
เบอร์1 7,000 งาน US ค่ะ ที่ร้านขายแต่เบอร์1นะ อาดิดาสค่ะ
อุ้ยสวยตัวนี้สวย
นากะยาม่าคืออะไรวะ เออนั่นน่ะพี่ดูเอาเด้อ
ยามาฮ่าเปล่า
โอ้โห เป็นเพื่อนกับยามาโฮะเหรอ ก็เล่นนะป่ะ
นี่ไงไอ้นี่ไง
นิวค่ะนิวบาลานซ์ค่ะ
นิ ว สวยมากเลยอะ
ลูกค้าใดๆคือสกรีนดีดีเนาะน้องเป็นเนื้อไนลอนนะคะไม่ใช่เนื้อเสื้อยืดนะแจ้งก่อน น้องเป็นเนื้อไนลอนนะคะเนื้อไนลอนแบบเนื้อกีฬานะ
สวยมากลูกค้าใส่สบายเลยเอาง่ายๆอุ้ย
เฮ้ยน่ารัก Tom and Jerry
อุ้ย น่ารัก
พูดได้ป่าวะ
โอ้ยพี่ไปขนาดนี้แล้วใส่ไม้ด้วยโดนเข้าอยู่แล้ว
พูดไปแล้วเนาะ ก็ไม่รอดงานนี้
ขนาดนี้ เฮ้ย อีกแล้ว
อุ้ยน้องนิวค่ะลูกค้า นิวก้นเด้ง
อุ้ยสวยข้างหลัง
อะไรวะเขาเรียกว่านิวอะไรนะมิซูโน่อีกแล้วลูกค้า
สวยมากนี่ข้างหลังสวยมาก อาดิดาสไม่ได้เหรอเว้ยเนี่ย
นิวบาลานซ์
เคยกูสาพูดไม่เป็นนะก็รอซื้อพูดเป็นได้
เออเห็นปะ มันขุดหลุมฝังที่ตลอดอ่ะ
นี่ดูดิอันนี้
แล้วบอกพวกกันญี่ปุ่นอะค่ะมิซูโน่จะเยอะมากเพราะว่าบ้านเขาชอบนะคะ
นี่อาดิดาสเนี่ยไม่ต้องพูดจะเจ็บคอ
เก็บของ เป็นไทรอยด์
นี่มาอีกแล้วไอตัวเมื่อกี้
ไลมิซูโน่ค่ะ
ไม่ใช่นก
นี่ไง
บ้านดำเหลือ5%
ฮะ อ้าวโส
เอามาอีกแล้วเนี่ย
เอซิกค่ะ
นี่
ไม่ช้าหรอ
โอ้โหนี่แม่งแบรนด์นี้เยอะมากเลยอะ
ฟิลล่าค่ะ
ดีดาสไนกี้พูม่ามาหมด
พยายามจะเดินไปไกลๆแม่บ้านดำดับไปดูบ้านอีกบ้านอื่นก่อนนะ
นิวบาลานมาหมด
มันจะดับแล้วเด้อ
อยู่ไหนกัน
มันอาจจะตัดไปเฉยๆแต่ที่อื่นซื้อได้อยู่นะ
เนี่ย
ลูกค้าสกรีนโคตรดีเลย
หางหานหานหาน
เนื้อกีฬานะ แล้วส่วนใหญ่ออกของผู้ชายค่ะส่วนใหญ่จะเป็นทีเชิ้ตออกของผู้ชายมีติดของผู้หญิงบ้างไม่เยอะ เท่าที่เห็นตอนนี้คือส่วนใหญ่จะออกผู้ชายเลยประมาณ 80%
แบรนด์ที่แบกอะพี่แบรนด์ที่แบกคือแบรนด์
โยเน็กค่ะโยเน็ก นี่เราเล่นเกม ใบ้คำกันหรือไง
รู้แต่ว่าไม่รู้จักชื่อแต่เห็นก็รู้แล้ว
บอกตรงๆเลยไม่รู้จะพับถ่ายรูปยังไงนะลูกค้าเสื้อกีฬาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่ว่าใหม่มาก
มันสวยนะเนี่ยดูดิไม่คิดเลย เอาง่ายๆอ่ะคือลูกค้าไปไม่ผิดหวังเลยอ่ะ
ใช่
ดูดิ
ไปขายเสื้อกีฬาเอาไปเถอะ
อาดิดาส
เอซิสค่ะ
ก็มันใหญ่ไง อะไรไม่ได้
โยเน็กค่ะ
อาดิดาส
อันนี้ไนกี้ป่ะ
แล้วก็
เอาฟิตของไนกี้ ค่ะสวยมาก น้องเป็นเนื้อไนล่อนนะลูกค้าเนื้อไนล่อนคือเนื้อผ้าลื่นๆนะ
เนื้อกีฬาเอาง่ายๆคือพากีฬาไงคืออย่างนั้น
ใครมี เนื้อกีฬา ไม่ใช่เนื้อเสื้อยืดเอางี้ดีกว่าเนี่ยดูสกรีนให้ดูต่อหน้าเลยลูกค้าสกรีน
ถ้าเสื้อยืดนะจ๊ะเดี๋ยวพอใส่คิดว่าเป็นเสื้อยืด
หัวใจเจ้า หัวใจเสื้อยืดเป็นเสื้อกีฬาไนล่อนเจ้า
เราไม่เชื่อเขาว่า
อันนี้ลอตโต้ค่ะลอตโต้แดงฉ่ำเลยลูกค้าดู ลอตโต้ปะแขน
ดูเลย นักโทษ
เฮ้ยอันนี้มันไอ้นั่นไอ้กุลไอ้นั่นเซนเซย่าพี่ต้อง
นักโทษ พลังเต้าอ่ะ
ดราก้อนบอล
เออ
ไม่ใช่เซนเซย่า
กุลิดินอะไรอ่ะ
พลังเต้าไง
กุลลิน
ไอ้กุลิดินมันหัวเหม่ง
กุลลิน
อะไรวะโงกุลโงกุล
กุลลิน
เพื่ออะไรวะเนี่ย
พอ ไม่ต้องเล่นใบแล้ว งงโอ้วันนี้ใบอะไรเอ่ย
อาดิดูสค่ะอาดิดูส
สวยมากเลยนะ
กุลินกุลิน
งานปักจะด้วย
ลูกค้าสวยนะเลอคอกนี่จำได้แล้วนะพี่เอ้ย นี่เลอคอกสองตัวนี่ไก่กุ๊กเลอคอกค่ะ
ไก่คุก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าเหยียบ
อะไร นั่นไงเสียงมันอยู่ไหนอะ
อยู่ในครัวไอ้อยู่ในห้องน้ำไนกี้ค่ะ
เหลือแล้ว
พูม่า
ลงไม่ได้คืนมาสู้กูมาสู้กูมา
มาพูม่า
นี่มากูมา
สวยมากลูกค้า
คืนได้ลงไม่ได้
อ๋อโถนึกว่าอยู่ไหน
ลองเรียกให้เราช่วย เป็นอย่างเงี้ย
อยู่ชั้นเดียวก็ลองลงไม่ได้
แล้วแต่ลมเขา
ที่เห็นกระโดดเอากระโดดเอาอาดิค่ะลูกค้าอาดิดาส
โอ้ยสวยมากสีนี่สวยมากเลยอ่ะ
ผ้าก็ดีอย่างคำเราหรือ
โอ้ ยคืนเป็นราวแล้วพี่ลูกค้าด้วยดิ
ใหม่
ตัวเท่าไหร่นะจ๊ะไฟพาพ่อค้า
ลูกค้าหนูคิดว่าน่าจะมากกว่า250
มีตกปลาไหมเนี่ย
คิดว่าจะ280แต่เดี๋ยวหนูนับให้ใหม่นะเดี๋ยวหนูนับให้ใหม่ เป็นราวเหรอ โยนไปก่อนเผื่อถ่ายรีวิว
อันเดอร์
เฮ้ยเสียงดังเลยนะแหม
ไม่ได้ชัดเลย
เสียงดังเข้าไมค์เลยอ่ะ
ชัดเลยไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห
รู้จักแค่นี้อ่ะพี่ดีดาดโอ้ยสวยมาก
เออ ดีมาก
เดี๋ยวมันเข้ากล้อง
มันก็ร้องอยู่ดี
เดี๋ยวเข้ากล้อง เฮ้ยดีดาดสวยจริงดีดาดทำไมเนี่ย
อุ้ย Uniqlo ลูกค้า
ไปหมดแล้ว
เสื้อกีฬา Uniqlo เลย เอามาแขวนคอเลยไป ไนกี้ไนกี้อันนี้เขาเรียกคอกกี้ไหมลูกค้า
เดี๋ยวมันเข้ากล้อง ลองให้มันเข้ากล้อง
คอกกี้ไหมสวยจังเนาะ ของไนกี้ค่ะ
โอ้ย
อะไรอะไรยังไงบราซิลเหรอไม่ใช่
สวยมาก ไอ้บอลนะ
ไอ อะไรไอ
อะไรบาสเกตบอล
ใช่บอล
แล้วแต่ละคนนี่สายกีฬาทั้งนั้นเลยบ้านนี้เลอคอกอีกแล้วลูกค้ากุ๊กไก่
ใช่ปะ เฮ้ย ไอที่ทำอย่างนั้นนะคือไอ้ดาวไอใบเป็นใบ ไอที่เราทำ
อ่ะแปลดิ
ที่ไออะไรนะ
ใบเขียวเหรอสายเขียว
ไม่ทำท่ากีฬาประเภทไหนไง
แล้วใบคืออะไร
ใบไม่ใช่ใบ
ใบ
เป็นล่ามตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เลอคอก
เป็นแล้วไม้หมดแล้ว
งง
ไม้หมดโยนไปก่อนเผื่อเอาไปถ่ายรูป
โยนไปก่อนโยนไปก่อน เออแกไปถ่ายรูป
นี่ไง โยนอีก
นี่รีดไม่ได้ไหมครับ
ได้ ไนกี้
นี่มุยเลย
ดุยกับกันเลยเนี่ย
แปะพูดภาษาพม่าเข้ากล้องหน่อยดิเสื้อกีฬาอธิบายได้ไหม เร็วๆลูกค้าพม่าดูเหมือนกันอธิบายเป็นภาษาพม่า เร็ว อธิบายเป็นภาษาพม่าว่าเสื้อกีฬาอะไร พูดไปเสื้อกีฬาญี่ปุ่น
เองก็พูดแล้วให้พูดตามเองไง
เสื้อกีฬาญี่ปุ่น พูดสิ
เสื้อกีฬาญี่ปุ่นภาษาพม่าพูดว่าอะไร
เขินเขินเขิน
เสื้อกีฬาญี่ปุ่นเรามีลูกค้าพม่าด้วยต้องให้เขาดู
บุรีละพา
บางทีเขาฟังไม่รู้เรื่องอะไรวะเนี่ย
แปะลืมแล้ว
ไอ้พายมันพูดภาษาเขมรด้วยเอา
อืมเรารู้อยู่แล้ว
หนักหนักกว่าดูเลยคือ
เร็วๆลืมภาษาพม่าอีกแล้วกู
เฮ้ยสวย
อดีค่ะลูกค้า
พูมาพูมา
เอาเกาหัวอีกแล้วลูกค้าลืมภาษาพม่า
เอาดอเอาดอเอาดอ
น้องไปกัน
นี่เอาดอก
เฮ้ยเอาดอเฮ้ยลูกค้าเอาดอสวยมาก เนี่ยเอากลับไปเถอะ ลูกค้าเยอะจัง มิซูโน่อีกแล้ว
มิซูโน่
ให้ดูแต่แขน
ทำไมสีนี้มันสวยมากเลยดูดิ มันอะไรนะมันสีสดมากเลยดู
เสื้อกีฬาญี่ปุ่นนะลูกค้าคนญี่ปุ่นชอบเล่นกีฬามาก
ใช่เขาชอบออกวิ่งกำลังกายเตะบอลตีเบ็ด
อัมโบรค่ะ อาดิดาส
ชอบ ญี่ปุ่นเขาชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
เออเขาไม่มีเสื้ออย่างนี้มาให้หรอ
หมดแล้ว
เอ้ยดับยัง
ยังไม่ดับ
เฮ้ยเสียวค่ะลูกค้าเสียว กูได้ปะเนี่ย
แต่แวบแต่แวบ
อะไรอะลูกค้าอะไรไม่รู้ active แต่สวยดีนะ กลางไปเลยกลางไปเลย
บ้านไหนอ่ะบ้านดำเหรอพี่
บ้านดำบ้านดำ
เอา
เอาชาติไปแล้วไม่เหรอ
เอ้ยทานแล้วมันจะดับได้ไงโฝ
ชาติแล
โอ้โถไม่พูดดีกว่า
้ว ชาติตั้งเมื่อวานน่ะ
ดูมันด้วยหลักฐาน
ขาดตัว
จริงๆ
แล้วเมื่อเช้ามึงไลฟ์ลงกรอบแล้ว
ตอนเย็น นั่นน่ะทอดมาเช้าไงลงเช้าไง
ดูนี้
นี่อะไรวิโก้
โอ้
ลูกค้าสกินแน่นทั้งนั้นเลยอ่ะ ชอบจัง
เห็นมัน100%แล้วเอาไปนี่ไง
รีบอกค่ะ คือที่เห็นชัดเจนคือผ้าใหม่ แล้วก็สกรีนเยอะด้วย
ว่าอะไรอะไรเฮ้ยสีแดง
อีวอสเป็นหวัดเหรอ ทำไมช่วงนี้คนเป็นหวัดเยอะจัง
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
Season change
โรนัลโดอยู่
ใช่ใช่ไม่ใช่
นี่แหละแบรนด์
อะไรอะไรอะไรอ่ะให้ลูกค้าทายเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่
เอานี่
นี่ไง
คนละสโมสร
เอาสโมสรอะไรมีแฟมิลี่มาร์ทด้วยวะ
ญี่ปุ่นไงพี่แบรนด์ญี่ปุ่น
ลุงชิเป่งเลยดูแผ่น ดู
นี่ลูกค้าดูอยู่นี่
นี่ลูกค้า มันคืออะไรอ่ะทำไมมีแฟมิลี่มาร์ท
โรนัลโดอยู่ไปแล้วนี่ไงเมื่อหลายปีแล้ว
นี่เราดูสกรีน อย่างแน่นนึก อ๋อญี่ปุ่นเขาแบบไอ้นี่กันเนาะสโมสรอะไรสักอย่างของเขาอะ
โกกาคูล่ะ สวยมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
งานรหัสอะไรครับ
ป้ายวิวค่ะลูกค้าเสื้อกีฬา
กา
ญี่ปุ่นค่ะเน้นของชายมากกว่าของหญิงมีหญิงปนบ้างเล็กน้อยดูด้วยสายตาเปิดใกล้จะหมดละเมื่อกี้จาก80เน้นชาย 90% นะลูกค้า
เฮ้ยพี่ทำไมมันสวยมากเลยนะ
มัน
แบรนด์
คือมันใหม่จังเลยอ่ะพี่จ๋า
เขาไอ้เสื้อผ้าเขาใหม่เลยนะแชมเปี้ยน
มันใหม่จังเลย ซื้อเยอะลดเยอะใครอยากได้หลายกระสอบบอก มีเยอะเหรอ มีไม่เยอะแต่อยากขายสามารถร่วมรายการกับงานอื่นไดได้นะคะกางเกงกีฬาเราก็มี
มีสองลูกเอง มา มาสองลูก เกงกีฬาเบอร์หนึ่งก็มี
กางเกงกีฬามีแต่เบอร์หนึ่งจากเบอร์สองเราไม่ขาย
เลิกขายแล้วจ้า
เราขายแต่งานสวยอย่างเดียวพี่ งานไม่สวยไม่ขาย
ถั่วต้มอาดิเดีย
ต่อให้ถูกเราก็ไม่ขายจ้ะ ชอบขายของแพงงานสวยกว่าซื้อพก
โดเรมอนเนี่ย
เฮ้ยเออว่ะอังอังอัง
อะไรนะ
มาได้ไงอ่างง
ค้างานสวยจริงนะ
แต่อันนี้นะ
งานใหม่ด้วย
เฮ้ยน้าชอบน้าชอบเลยเนี่ยตกปลาน้าชอบ
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
สีเดียวเด่นเนี่ยมอง
คือสีอย่างนี้ปลาหมึกมันเข้าว่างั้น
ไม่ใช่มองไปไกลรู้เลยหนาอยู่ตรงไหน
ปลาหมึกเข้าเลยถ้าใส่สีตัวนี้สีเขียว
เฮ้ยแบรนด์ไก่กุ๊กกุ๊ก
เลอคอก
เอ้
เอซิสอะไรอะไรอะไรเอา
ย อะไรวะ
อะไร
เออเออ
สมุทรสารอะไรแต่รู้แต่จำไม่ได้
เอาลูกค้าแล้ว เอา
ไก่ทองคำ
หมู
แต่ยืนเฉยเลยนะแทนที่จะช่วยพี่กลางไม่ได้
มันคิดอยู่
เลยเอซิสค่ะ
อยู่
มันคิดอยู่มันคิดอยู่ว่า
คิดว่าอะไรว่าจะยืนตรงไหนดีเหรอ
กีฬามันจะพูดยังไงไง
อ๋ออันนี้นึกใช่ไหม
โห
ยืน
นึก
ผ่านมา
นึกออก
จนจะจบไลฟ์แล้วนะ
ชั่วโมงแล้วนะ
โอ้ยซามาไรคือซามาไรมาด้วยสมมากะเซ่
เอซิส ถ้าพูดผิดขออภัยพี่ก็ไม่ใช่สายกีฬาเอซิสอีกแล้ว
เนี่ยสวยมากอ่ะลูกค้า
พูดสิ แบรนด์อะไรอ่านด้วย
นี่ไง
ไรมิซุโนะ อาฮิโมโมโต มิซุโนะ โยเนะ
มาได้ไง มาได้ไงเนี่ยร้อง
นี่อะไร Under Armour Adidas
โปโล โปโลนี่
แอดมินช่วยอ่านคอมเมนต์หน่อย
แอดมิน คอมเมนต์ไหนอะแม่
บ้าน
เอา
บ้านดำ
เขาน่าจะทักบ้านฟ้าไปแล้วล่ะ
ดอ นี่เอาดอนะพี่นี่ดูดิ
พี่จะบอกว่าแชทแตก
ทัก
แอดมินอาจจะหนีไปเข้าห้องน้ำเล็กน้อยต้องขออภัย
อ๋อทักบ้านเขียว
อ๋อได้สักครู่นะคะ ต้องดูให้หน่อยได้ไหม จะจบแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
พี่ชื่ออะไรจ๋าเอ้ยพี่จ๋าชื่ออะไร
นี่สีแดงสีแดงตัวนี้
อะไรจ๋า
ยังไม่โชว์จำได้
อ้าวหมดแล้วเดี๋ยวหนูนับจำนวนเราแจ้งนะคะใครรับตัวรีวิว 5,800 บาทตัวนี้เป็นเสื้อกีฬานะคะรวมชายหญิงแต่หนูเห็นแล้วเน้นๆตัวนี้มีชายเน้นชายมากกว่าหญิง
เฮ้ยนี่สวยนะ ไอ้นี่ไอ้ที่ ใส่หมวกแล้วคุณ เอาลูกบอลที่แหลมๆยิง
ชายออกเกิน 90% ค่ะหญิงเห็นคนไม่เห็นถึง 10 ตัวเลยนะคะไหน
ไม่ได้นักฟุตบอล
ที่วิ่งไปห้าฟังนึง
รวมทุกกีฬาเลยนะใครรับแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวยมาก ตัวสเก็ตก็มี นี่สวยมากลูกค้า สวยจัดประหลัดบอก